ครับผม
ราคามันมีขึ้นมีลง
อ๋อ
ผมก็ ไม่ได้ยึดติดเท่าไหร่นะผมก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะถ้าแต่ยึดติดเลี้ยงเอาแต่ราคาสูงๆผมเชื่อว่า ผู้จะเลี้ยงแนวนี้คงจะเลี้ยงไม่ประสบความสำเร็จ
คือเคยมีคนเลี้ยงวัว ในคอกอย่างเดียว20ปีแต่มาเปรียบเทียบกับเราเนี่ย
ครับครับ
เลี้ยงวัวไล่ทุ่ง20กว่าปีเนี่ย คนที่บอกว่าเฮ้ยเลี้ยงวัวไล่ทุ่งเนี่ยมันจะดีเหมือนกับที่เขาเลี้ยงในคอกหรือเปล่า
ในข้อ
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆนะครับคุณตา เป็นคนเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับ ปัจจุบันเลี้ยงวัวมาแล้ว20กว่าปีกับการไล่ทุ่งนะครับแล้วก็มีคนที่รู้จักเลี้ยงวัวยืนโรงก็คืออยู่ในคอก20ปีเหมือนกันสองคนนี้พูดกันปรึกษากันว่าสิ่งที่ดีที่สุดตกผลึกกันมาแล้วนะครับถ้ามีเวลาคือการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งเป็นโจทย์คำตอบที่ดีที่สุดแต่ถ้าคุณไม่มีเวลาก็เลี้ยงวัวยืนคอกเดี๋ยวเรามาฟังแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับว่ามีแนวคิดข้อดีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณตานะครับยังไงฝากสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับก็เจอหน้าเจอตากันบ่อยนะครับ FC บางคนได้ยินแต่เสียงไม่เคยเห็นหน้านะครับก็ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้คนกด Subscribe เยอะมากเลยนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับเห็นแล้วก็หัวใจพองโตนะครับอันนี้คือคอกวัว
ครับ
ปีนี้น้ำท่วม
ปีนี้น้ำท่วม
เลี้ยงวัวไม่ได้เลย
เลี้ยงตั้งแต่เดือน เมษาพฤษภามาพอมีนาปุ๊บเริ่มท่วมทีนี้ <laughs> ก็ต้องไปอยู่ บนโคกนะเนาะ
ครับผม
ตากแดดตากลมตากฝน
ก็เลยเป็นที่มาของการเลี้ยงวัว
ครับ
ไล่ทุ่งถูกต้องไหมครับ
ไม่แต่เริ่มแรกเลยส่วนมากแล้วผม
ไล่ทุ่งอยู่แล้ว
ไล่ทุ่งอยู่แล้ว
ข้อดีของการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งมีอะไรบ้างคุณลุง
ก็หนึ่งทำให้สัตว์นะได้กินไปตามพื้นที่อย่างกว้างขวาง
ครับผม
สองสัตว์เองเขาก็จะได้ออกกำลัง
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้ออกกำลังเป็นประจำไงได้เดินได้อะไรนะเนาะ
ครับผม
ถ้าเลี้ยงอยู่แต่ในคอกขังไว้นานๆเนาะ
มันไม่แข็งแรง
มันไม่แข็งแรง
แล้วข้อดีที่สุดล่ะคืออะไรครับคุณตา
ก็คือแบบธรรมชาติเขา นอกจากได้เล็มหญ้าเล็มนู่นเล็มนี่แล้วเขาก็ มีปล่อยอย่างนี้เขาก็ได้กินใบไม้ใบอะไรเพิ่มเติมเนาะ
ครับผม
เรื่องของสารอาหารเขาอย่างเงี้ย
แล้วที่คุณตาบอกว่าประหยัดต้นทุนนี่จริงไหม
จริงครับ
อันนี้ คือเคยมีคนเลี้ยงวัว ในคอกอย่างเดียว20ปีแต่มาเปรียบเทียบกับเราเนี่ย
ครับครับ
เลี้ยงวัวไล่ทุ่ง20กว่าปีเนี่ย คนที่บอกว่าเฮ้ยเลี้ยงวัวไล่ทุ่งเนี่ยมันจะดีเหมือนกับที่เขาเลี้ยงในคอกหรือเปล่าสุดท้ายคนที่เลี้ยงในคอกมายอมรับว่าการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งดีกว่า
ในข้อ ดีกว่า
ดีเพราะอะไรคุณตา
ก็ดีเพราะว่ามันได้เหมือนผมว่านะมันได้อิสระนะ
ครับผม
ได้เล่มหญ้าแบบธรรมชาติ
แล้วก็สำคัญไม่มีต้นทุนด้วย
ครับต้นทุนต่ำครับครับ
ถูกต้องไหม ต้นทุนต่ำ
ครับ
วัวแข็งแรงด้วย
ครับ
อิ่มด้วย
ครับ สังเกตดู คนปัจจุบันนี้เลี้ยงแบบไร่ทุ่งน้อย
ครับผม
เพราะอย่างหนึ่งพื้นที่
ไม่มี
มันคับแคบลงเนาะ
ครับผม
พื้นที่เนี่ย
อืม
เปอร์เซ็นต์ที่จะเลี้ยงแบบผมมันมีน้อยคนปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาจะขังคอก
ครับผม ขังคอก ครับผม
ใช่ไหมครับขังคอกเอาหญ้าเอาฟางแล้วอาหารกินเนี่ย
อ๋อ
แต่เวลาจะขายมันต้องคิดอย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
เวลาขายไหนเอาตลอดทั้งปี <laughs> ไหน
คือถ้าเกิดขายไม่ได้ราคาเครียดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมแต่ของคุณตานี่ตีเลยว่าทุนน้อย
ใช่ ทุนน้อยครับ
ขายเท่าไหร่ก็ไม่ซีเรียสเนาะ
ครับไม่ซีเรียสแล้วอย่างหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเดี๋ยวนี้เลี้ยงแบบผมเนี่ยคนเลี้ยงน้อย
อ๋อ ครับผม
คนขี้เกียจเดินขี้เกียจจูงใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แต่เลี้ยงแบบคอกขังคอกนะเรียกว่า 90% แล้วผม
อืม
เนาะ
ครับผมโอเคครับ
เป็นเรื่องจริง
อันนี้คือวัวของคุณลุงแล้วกันนะครับ
ลุงตุ๋ย
ลุงตุ๋ย มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับคุณลุง
9 ตัว
9 ตัว ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
ก็เพราะว่า คือแต่ดั้งแต่เดิมผมก็ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ แล้วก็ ถูกอบรมเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยโดยนิสัยและความชอบแต่ดั้งเดิมเนาะ
โดยนิสัย
ครับ
และความชอบ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยมันเป็นชีวิตและจิตใจน่ะเนาะ
โอ้คำพูดนี้เยี่ยมเลยคุณตาขอจับมือนะครับ
ครับ ความคิดในการเลี้ยงสัตว์อ่ะ มันต้องมีใจรักเป็นเบื้องต้นก่อน
ครับผม
ใจรักแล้วก็ ความอดทน
อดทน
ครับ
ผมชอบคำว่าอดทนเนี่ยอดทนยังไงบ้างครับคุณลุง
อดทนอย่างเรื่องหนึ่งเรื่องสภาพ วัตถุดิบอย่างเช่นเรื่องอาหารการกินบางทีมันอุดมสมบูรณ์
ครับผม
ไม่อิ่มเราก็ต้องหาเสริม
อื
ใช่ไหมครับ
ม
เรื่องต่อมาก็คือเรื่องราคานี่แหละ
ครับผม
ราคามันมีขึ้นมีลง
อ๋อ
ผมก็ ไม่ได้ยึดติดเท่าไหร่นะผมก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะถ้าจะยึดติดเลี้ยงเอาแต่ราคาสูงๆผมเชื่อว่า ผู้จะเลี้ยงแนวนี้คงจะเลี้ยงไม่ประสบความสำเร็จ ในระยะยาวๆได้นะ
ผู้ชมครับผมกำลังยิ้มอยู่ผู้ชมครับยิ้มแบบมีความสุขเลยนะคำพูดเมื่อกี้นะ
ครับ
คือถ้าเรายึดติดกับราคาเราไม่มีความสุขแน่นอน
ครับ
ใช่ไหมคุณตา
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอะไรที่ทำให้คุณตาคิดอย่างนี้ฮะว่าเราไม่ควรที่ยึดติดกับราคา
ก็เพราะว่าการซื้อขายเนาะ
ครับผม
อย่างเฟื่องระดับตลาดมันก็เป็นเหมือนกับแบ่งปันกันอยู่แล้ว
อืม
มีขึ้นมีลงอย่างนี้นะใช่ไหม
ครับผม โอ้ผู้ชมครับไม่ธรรมดานะผู้ชมครับ แล้วสายพันธุ์ที่คุณตาเลี้ยงมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
มีอยู่2 สายพันธุ์ครับหนึ่ง
มี
มีบรามัน
กับ
กับชาโรเล่ครับสอง
ทำไมถึงเลือกเลี้ยงสองสายพันธุ์เนี่ยครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้หลักๆแล้วผมเลี้ยงบรามันชอบบรามันก่อน
ชอบบรามันก่อน
ครับแต่พอเห็น ชาเล่สายพันธุ์ชาเล่มาเนี่ยมันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งรู้สึกว่าเป็นวัวเนื้อเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เวลาเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายนะชาเล่นะ
ชาลีเลี้ยงง่าย
ครับแล้วอ้วนเร็ว
อ้วนเร็วเมื่อเทียบกับบรามันเนาะ
ครับครับ
บรามันนะครับ
บรามันนี่เขาจะ ความอ้วนท้วมนี่รู้สึกว่าเขาจะ เลี้ยงเหมือนให้อาหารให้หญ้าให้อะไรนี่ เขาจะช้ากว่าชาเล่นะชาเล่มันกินไม่เลือกนะ
อ๋อ ชาเล่กินไม่เลือก
ครับ
อันนี้เท่าที่เราสังเกตมาเนาะ
ครับครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับสังเกตนะครับว่าวัวของคุณตานี่ ฟอร์มใหญ่เหมือนกันเนาะเป็นวัวที่ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับส่วนมากผสมตัวหรือผสมหลอดครับคุณตา
ครับ ครับ ผสมเทียม
ผสมเทียม
ครับผสมจริงส่วนมากมันหายากเนาะ
พ่อพันธุ์หายาก
ครับพอพันธุ์เดี๋ยวนี้คน มันไม่ค่อยมีนะเมื่อก่อนมีเยอะนะ
อืม
เมื่อก่อนนี่เขาเอา ขนรถมาก็ตัวละ500 700อะไรอย่างเงี้ยแต่ระยะหลังนี่
ครับผม หาพ่อพันธุ์ยาก
หาพ่อพันธุ์ยากก็เลยอาศัยผสมเทียมเป็นหลัก
แล้ว ครับผมระหว่างผสมเทียมกับผสมตัวตัวไหนดีกว่ากันครับ
ผมว่า อัตราการติดเนาะ
ครับผม
รู้สึกว่า มันพอๆกันนะ
อืม
ถ้าจังหวะสัตว์เขา จับสัตว์เขาได้แม่นๆผสมเทียมมันก็มีโอกาสติดถ้า จับสัตว์อาการคลาดเคลื่อนมันก็ไม่ติดนะ
อ๋อแล้วคุณตาจับสัตว์ยังไงบ้างครับนี่
การจับสัตว์ก็คือหนึ่ง ลักษณะวัวเวลาเป็นสัตว์เนาะ
ครับผม
มันจะปีนป่าย
กินไปตัวอื่น
ตัวอื่นแล้วหน้าตาเขาก็จะเหมือนสุนัขบ้าเนาะเขาจะมอง ตาดุนะ
อ๋อ ครับผมก็คือมันฟุดฟัดฟุดฟัดเลยอ๋อ
ฟุดฟัดฟุดฟัดมาอยู่นิ่งนะเนี่ย
คือหน้าตานี่มันเครียด
เครียดครับ
กระสับกระส่ายเนาะ
กระสับกระส่ายครับทำนองนั้นแหละ
กระสับกระส่ายแล้วก็ปีนตัวอื่นอันนี้คืออาการของวัวเป็นสัตว์
ครับครับ ผู้เป็นสัตว์โดย
ที่สังเกตได้ชัดเลย
ครับเป็นหลักทั่วไปเขาเนี่ยอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ แล้วดูยังไงอีกครับทีนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็หมดแล้ว
แล้วก็อีกสักกี่ชั่วโมงถึงผสมได้ครับ
ก็การผสมถ้าผสมเทียมนี่ก็ ไม่เกิน วัวเป็นสัตว์หนึ่งวัน24 ชั่วโมงเนาะ
ครับผม
ควรจะผสมอย่างน้อยก็สัก18 ชั่วโมง
18 ชั่วโมง
ครับมีโอกาสติดสูงเท่าที่ผม
อ๋อ
สังเกตนะครับ
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ คุณตาครับ
ครับครับ
การที่เรามีวัวตัวผู้อยู่ในคอกเป็นข้อดีไหมครับ
เป็นข้อดีอย่างยิ่งเลยครับเพราะ มันจะเป็นการควบคุมการเป็นสัตว์แล้วก็ผสมในตัวเนาะมันครบวงจรเลยถ้ามันจะเช็คตลอดเนาะถ้ามีวัวตัวผู้คุมฝูงอ่ะ
อืม นี่คือข้อดีเลย
นั่นข้อดีครับ
แสดงว่าที่นี่ มีวัวตัวผู้ไว้เช็คสัตว์จับสัตว์
ของผมนี่ ก็มีแต่ส่วนมากจะ ประมาณสักปี8 เดือนหรือ2 ปีผมก็ขายออกทีเลยไม่ให้ทับ
อ๋อก็คือแต่ว่าเอาไว้ให้ดมเอาไว้กระตุ้นเอาไว้อะไรได้อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลือดชิดนี่ก็ไม่ควรที่จะผสม
เอาครับเอาไว้เช็ค ใช่ใช่ครับ ไม่ผสมครับ
เคยคิดว่าจะเอาซื้อพ่อพันธุ์มาเลี้ยงไหมครับ
โอ้ไม่เอาหรอกครับเพราะเป็นภาระ
ทำไมถึงว่างั้นลุง
ในการเลี้ยงแล้วก็เรื่องอาหารเรื่องอะไรเรื่องหญ้าเรื่องอะไรนี่นะ
อ๋อ ครับผมฉะนั้นก็เอาลูกวัวไว้เช็คก็ได้แต่ถ้าว่าโตหน่อยก็
ครับ ก็ขาย
ขายทิ้งอย่าให้มันทับกันเอง
ครับ
อ๋อ
วัวกลัวเลือดชิด
กลัวเลือดชิดเนาะ
ครับ
โอเคครับ อันนี้คืออาชีพหรืออาชีพเสริม
เป็น เอาเป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
จริงๆแล้วผมก็ ทำนาอยู่แต่ว่าการทำนามันไม่ประสบความสำเร็จผมก็เลยเปลี่ยน มาเลี้ยงวัวจากการที่ผมรักอยู่แล้ว นาผมก็เปลี่ยนให้คนเช่า
อ๋อ
ผมก็เลี้ยงสัตว์ให้เต็มที่
ก็คือนามีแต่ไม่ทำให้คนอื่นเช่า
ไม่ทำ ครับ
วัวเรารักอยู่แล้วเราก็เลี้ยงให้เต็มที่
ครับ ครับ
ตอนนี้ใช้คำว่าเต็มที่กับวัวไหม
ครับ เต็มที่กับวัวนะครับอยู่กับวัวเป็นส่วนใหญ่ครับตลอดปี
ครับผม ลงทุนวันหนึ่งกับค่าอาหารวัวเท่าไหร่คุณตา
หลักๆแล้วผมให้กินแบบธรรมชาตินะครับ
ก็คือพาเดินกินอย่างนี้
ครับ ไล่ทุ่ง
อ้วนไหม อ้วนไหม
อ้วนครับ อ้วน
ระหว่างที่เราไปเกี่ยวหญ้าใส่รางอาหารแล้วกับการที่เราปล่อยให้เดินกินเงี้ยอันไหนดีกว่ากัน
คือ ถ้าไล่ทุ่งนี่มันค่อนข้างจะเหนื่อยครับใช้เวลาเหนื่อยล้า กินอิ่มเหมือนกันแต่ถ้าเราเลี้ยงกับคอกนี่มันประหยัดเวลาไปตัดหญ้าตัดอะไร มันก็เนาะได้ไปทำงานอย่างอื่น
อ๋อคนละอย่างกันเนาะ
คนละอย่างกัน
ก็คือถ้าไล่ทุ่งนี่ อิ่มแน่แต่เสียเวลาทั้งวัน
ครับ ครับทั้งวัน
แต่ถ้าอยู่ในคอกนี่เกี่ยวหญ้าใส่คอกก็จบกัน
ก็จบกัน
โอเคครับผู้ชมครับมีตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะไม่ต้องถามหาแล้วครับว่าแบบไหนดีเนาะ
ครับ
ก็เอาที่เราถูกใจแล้วกัน
เอาตามใจสมัครแล้วถนัดแบบไหน
แต่คุณตาถนัดแบบนี้
ครับผมถนัดแบบไล่ทุ่งเลี้ยงแบบให้กินแบบธรรมชาติ
ถนัด ครับผมไม่ต้องมีอาหารเสริม
ครับ
โอเคครับ อันนี้คือวัวไทยใหญ่กับบรามันนะผู้ชมครับ
ใช่ใช่ครับ
โครงสร้างใหญ่เลยเนาะ
ครับ
ทนแดดทนฝนไหมพวกนี้
โอ้ทนแดดทนฝนดีครับแม้แต่ตอนน้ำท่วมนี่เอาเข้าคอกไม่ได้ผมก็ ไม่มีคอกสำรองไม่ได้ทำผมก็ผูกไว้ตากฝนตากลมมันก็ อยู่ได้
คือ
โดยที่ว่าเราก็ต้อง ฉีดยาตามช่วงอายุของกัน
อ๋อ เราไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยเนาะ
ไม่ครับ
ก็คือน้ำท่วมคอก
อืม
วัวไม่สามารถที่อยู่ในคอก
ครับ
คุณตาก็ผูกกลางแดดกลางฝนเลย
ขอบคุณนะครับ
แต่ว่าคุณตาก็ฉีดยา
ฉีดยาพวกยา
อ๋อ
แก้ไข้ยาไอ้พวกอะไรล่ะ ยาแก้โรคไอ้คอบวมอะไรอย่างนี้นะครับก็ฉี
ครับผม ฉีดป้องกันไว้เลย
ดป้องกันตลอด1 ปีก็ฉีดประมาณ2 ครั้ง
สุดท้ายวัวก็ไม่เป็นอะไร
ก็ไม่เคยเป็น
อ๋อ
ว่าเป็น ไอ้ปากเปื่อยเท้าเปื่อยก็
ไม่เป็นโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับแสดงว่าวัวอยู่นอกคอกกับในคอกผมว่าในคอกนอกคอกดีกว่าไหม
ไม่เป็น มันก็ดีคนละอย่างเนาะ
ดีคนละอย่าง
ถ้าอยู่ในคอกอ่ะถ้าเป็นฤดูฝนก็ควรจะให้มันอยู่ในคอกใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะได้ ไม่เปียกฝน แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ย หน้าแล้งในความคิดผมควรจะให้มันอยู่ข้างนอกนะ
อย่างเช่นตอนนี้ใช่ไหมครับ
อย่างเช่นตอนนี้อากาศมันโปร่งมันโล่งถ้าอยู่ในคอกหน้าแล้งมันขี้มันเยี่ยวซ้ำๆนะมันก็ ไม่ค่อยสะอาดแล้วก็ไม่สุขอนามัยก็ไม่ค่อยดีนะ
ครับผมโอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
อ๋อ อันดับแรกนะครับคนที่ จะเลี้ยงวัวเนี่ยอันดับแรกท่านต้องสำรวจดูว่าท่านมีความพร้อมไหมท่านมีความรักสัตว์หรือไม่
อืม
ท่านมีความอดทน หรือไม่ครับ
ครับผม
สาเหตุที่ผม คิดสองเรื่องนี้ก็คือมันเป็นปัจจัยของการเลี้ยงนั่นเองถ้าท่านไม่มีใจรัก หรือท่านไม่อดทนท่านก็เลี้ยงวัวได้ไม่นานไม่ประสบความสำเร็จครับ
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ